สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะปางก็มีโอกาสได้กลับมาที่คาลิฟานนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นฤดูหนาวนะคะ เป็นต้นฤดูหนาวนะคะ อากาศก็จะเย็นๆสบายๆนะคะ วันนี้ปางมีโอกาสได้ไปเดินเขาที่หลังบ้านนะคะ ก็คือพี่สาวสามีเขาไปมาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็ที่นั่นก็จะเป็นมีแบบซุ้มซุ้มไว้นั่งปิกนิกนะคะ เป็นที่ที่มีคนไปทำไว้นะคะ ก็จะรู้กันไม่ไม่หลากหลายคนนะคะ ก็จะเป็นคนแถวบ้านนะคะ ที่นี่นะคะค่อนข้างที่จะอากาศดีนะคะ ช่วงนี้คือทุกอย่างก็กำลังจะเริ่มเป็นสีเขียวนะคะ ช่วงต้นเมษาอากาศจะดีกว่านี้มากๆนะคะ และทุกอย่างก็จะเขียวขจีนะคะ วันนี้เราไปกันห้าคนนะคะ จะมีสามีปางแล้วก็ปาง แล้วก็จะเป็นน้องสาวสามีพี่สาวสามี แล้วก็จะเป็นคนเอ่อลูกพี่ลูกน้องนะคะ เขาจะเป็นคนแบกเป้ให้เรานะคะ ภูเขาหลังบ้านมันไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะ แล้วที่ที่เราจะไปมันจะเป็นตรงเป็นผาเหมือนโดนน้ำซ้อนะทุกคน แล้วทีนี้เราจะใช้เวลาแบบเดิน แล้วก็จะมีแบบเอ่อเบี่ยงไปอีกทางที่มันจะเป็นหิน แล้วเราก็จะต้องแบบใช้มือปีนปีนปีน แล้วก็พยายามมุดตัวไปแบบตรงซอกหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบคนที่นี่นะคะ เขาจะเล่นที่นี่อ่ะมาตั้งแต่เด็กนะคะ สามีปางเขาจะคุ้นเคยกับภูเขาลูกนี้มากๆนะคะ เพราะว่าเป็นที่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 แบบเล่นสมัยเด็กๆนะคะ ตรงที่สามีปางซุมก็จะเป็นที่ที่เราจะไปกันนะคะ เราก็จะเดินตามซอกหินไปเรื่อยๆ คือทุกคนน่ะเดินแบบชิลมาก บางคนก็นั่งพัก หนึ่งถึงสอง รอบ สาม รอบ แต่ปางนั่งพักบ่อย แล้วก็นานด้วยเพราะว่าค่อนข้างเหนื่อย การที่เดินขึ้นที่ชันนะคะ มันจะทำให้หัวใจอ่ะ มันเต้นเร็วมากขึ้น เหนื่อย และมันก็หิวน้ำ คือแบบมันปวดหัวใจมาก ปางต้องแบบนั่งพักตรงหินแบบนานมากๆนะคะ เนี่ย คนที่แบบเขาแบกเป้อะ ปางยอมรับเขาเลยว่าเขาแบบแข็งแรงมาก เพราะว่าเป้ก็หนักแล้ว แล้วทั้งต้องปีนเดินขึ้นภูเขาอ่ะ มันเหนื่อยมากนะทุกคน ขนาดตัวเปล่าๆอ่ะมันยังเหนื่อยเลย ปางอ่ะนั่งพักบนหินคือแบบโคตรเหนื่อยเลยนะทุกคน เนี่ย ตรงที่เรามาถึงนะคะ มันก็จะเป็นแบบลานกว้างๆนะคะ เขาก็จะเอาไม้นะคะไปจุดไฟแล้วก็จะต้มชากันนะคะ คนที่นี่นะคะจะแบบจะร้อนจะหนาวนะคะ ยิ่งร้อนๆ สี่สิบ องศาบวกๆ เขาก็ยังกินชากันนะคะ พี่สาวสามีน่ะ เขาเป็นคนชวนปางมานะคะ เพราะว่าเขาอ่ะมาแล้ว แล้วทีนี้เขาเห็นว่าปางอ่ะไม่เคยมาที่นี่ก็เลยพามานะคะ แล้วพี่สาวก็เป็นคนจัดการทุกอย่างเลยขนมนั่นนู่นนี่หรืออะไรที่จำเป็นนะคะ เขาก็บอกว่าให้ใส่รองเท้าดีๆนะ เพราะว่าเดินขึ้นภูเขาแล้วมันมีหินมีอะไรเงี้ยนะคะ มันจะได้ไม่เจ็บเท้าเนาะ มันเป็นวิดีโอสั้นๆนะเพื่อนๆ แต่ปางอยากเอ่อมาอัปเดตมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าปางยังสบายดีนะคะ แต่เพียงแต่ว่าลูกปางไม่สบายนะคะ เขาค่อนข้างที่จะป่วยนะคะ เพราะว่าไป เอ่อรับการผ่าตัดมาเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักฟื้นแล้วเขาก็ป่วยบ่อยๆ แล้วก็งอแงมากนะคะ ปางก็เลยไม่มีเวลาเลยนะ คนที่นี่น่ะ เขารู้นะว่าปางน่ะทำ YouTube นะคะ เอ่อ ญาติๆสามีอะไรเงี้ย เขาก็จะชอบเข้าไปดูแล้วเขาก็ถามปางว่าทำไมไม่ทำอีก ทำไมเธอถึงไม่ทำไม่ลงคลิปเลย ปางก็ตอบไปว่าปางไม่มีเวลาเลยนะคะ ถึงจะอยู่บ้านเฉยๆ แต่ปางก็ทำนั่นทำนี่ดูแลลูกอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ มันก็เลยแบบทำให้ปางอ่ะอยากทำนะคนไม่ใช่ว่าปางไม่อยากทำคลิปนะ แต่ว่าปางไม่มีเวลาเลยนะคะ เหนื่อยมากด้วย ปางก็เลยแบบเวลาไปนั่นนี่หรือสถานที่สวยๆปางก็จะหยิบมือถือมาถ่ายนะคะ ทุกคนคะคือที่นี่อ่ะอากาศตอนนี้ดีมากๆนะคะ ไม่ได้หนาวมาก ตอนแรกอ่ะมีมีหิมะตกตรงเอ่อเขาคอแดกแต่ตอนที่ปางมาเนี่ยมันละลายไปหมดแล้ว มันจะยังไม่ได้หนาวช่วงนี้นะคะ ช่วงปีใหม่อ่ะมันจะหนาวมากๆนะคะ ลามไปถึงเดือนเมษา เดือนเมษาจะไม่ได้หนาวมากแล้วจะเย็นๆสบายๆ แต่ทุกอย่างอ่ะสีเขียวเพราะว่ามีฝนตกบ้างประปราย แล้วนั่งกันไม่นานนะคะ นั่งกินชานั่นนู่นนี่เสร็จคุยกันนะคะ แล้วก็เดินลงเขา ตอนที่ปางอยู่ตรงซุ้มอ่ะ ปางไม่ได้ถือมือถืออ่ะถ่ายบ่อยเพราะว่าปางกลัวคนที่นี่เขาไม่ชอบเนาะ ปางไม่อยากไปถ่ายหน้าเขา ปางก็เลยจะถ่ายแค่บรรยากาศเนาะ ตอนลงอ่ะที่ปางถ่ายตอนลงให้ดูนะคะ เพราะว่าปางอยากให้ทุกคนรู้ว่าตอนลงอ่ะมันหวาดเสียวแค่ไหน แต่ตอนลงอ่ะมันไม่เหนื่อย ปางก็เลยถือมือถือได้ แต่ตอนขึ้นอ่ะ ปางกลัวแบบจะโฟกัสแค่มือถือและจะแบบตกเขาอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมันไม่มีที่ยึดอะไรเลยเนี่ย ทุกคนดูนะคะ มีแต่พื้นหิน มันเป็นภูเขาหินนะคะ ตรงหลังบ้าน แล้วทีนี้น่ะ บ้านสามีปางนะคะ มันอยู่ใกล้ภูเขาลูกนี้มาก เพราะว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วเวลาฝนตกอ่ะทุกคน ปีปีแรกที่ปางมาอยู่อ่ะ มันเกิดน้ำน้ำไหลหลากอ่ะ ทุกคนแบบน่ากลัวมาก แบบมันไหลแรงมากจนพื้นพื้นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ มันจะเป็นพื้นเอ่อดินผสมกับหิน มันไม่ใช่ทางคอนกรีตนะคะ ก็คือน้ำน่ะ แรงจนขนาดที่ซัดซัดดินหินน่ะ แบบหายไปเลยแบบหายลงไปกองอยู่ตรงข้างล่างหมู่บ้านนะคะ ตรงซอยหน้าบ้านนะคะ คือแบบน่ากลัวมาก จนต้องไปแบบแจ้งหน่วยงานที่แบบว่าเอารถน่ะมามาเหยียบดินใหม่นะคะ แล้วเขาก็มาฝังท่อนะคะ ตอนแรกอะฝังท่อไปแล้ว แต่ว่านะเอ่อมันตันนะคะ แบบพวกเศษขยะมันตันก็เลยทำให้แบบ เออ มันแบบน้ำอ่ะมันมันไหลไม่ได้นะคะ มันก็แบบเหมือนมันไปทางตามตามทางน้ำไม่ได้นะคะ แล้วมันก็เลยแบบซัดแบบผ่าเข้ามาในทางที่แบบว่ารถวิ่งนะคะ อุ้ยตอนลงปางแบบน่ากลัวมากนะคะ ปางเกาะสามีคือแบบถ้าถ้าตกก็ต้องตกด้วยกันนะคะ เพราะแบบปางเนี่ยไม่ชินทางและปางเป็นคนซุ่มซ่ามมากเลยนะ ขนาดบ้านที่อยู่ที่ erbil นะคะ แบบบันไดอ่ะสองชั้นนะทุกคน แล้วปางอ่ะเดินดีๆตลอดนะ มันปางพลัดตกบันไดสองรอบอ่ะ จนไม่อยากว่าโอ้โห เธอน่ะเดินอ่ะ เดินก็เดินเบาๆให้ค่อยเดินหน่อย ไม่ใช่จะเดินรีบๆอะไรเงี้ย แล้วตอนกลับอ่ะทุกคนปางเจอ ปางเจอแกะ เขาเรียกว่าแกะใช่ไหม ขนฟูเขาจะเรียกแกะ ขนสั้นเขาจะเรียกแพะใช่ไหมทุกคน ปางเข้าใจถูกเนาะ เนี่ยปางชอบมากเลยนะ ปางอยากไปจับ อยากอยากไปจับมันมาก อยากไปถ่ายรูปมากเลยนะคะ แต่มันไม่ให้เราจับอะ เห็นไหมพอเรากระเถิบไปใกล้ๆมันมันก็จะรีบวิ่งหนีนะคะ คนที่เขาเลี้ยงแกะอะ ปางโคตรแบบนับถือเลยนะ เขาแบบ แบบมาเลี้ยงคนเดียว แบบมาดูแกะดูแพะเองคนเดียวนะคะ แต่เขาก็ไม่แบบ เหมือนเขาทำจนมันเป็นกิจวัตรประจำวันเขาไปแล้วเนาะ คนคนที่ดูแพะดูแกะเขาจะเรียกว่าชวานนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนแบบต้อนแพะต้อนแกะอะไรเงี้ย อันนี้จะเราจะลงไปอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็จะกลับกลับไปทางบ้านเนาะ เราเดินลัดเลาะมาทางสวน ปางบอกให้สามีน่ะถ่ายถ่ายวิดีโอให้ แล้วดูเขาถ่ายเป็นแนวตั้งให้ปางเนาะ เนี่ยทุกคนคลิปวิดีโอนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ปางแค่อยากจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมว่าเออปางก็ยังอยู่เนาะ ยังแบบยังอยากจะทำคลิปวิดีโอเรื่อยๆ แต่ก็ไม่มีแบบเวลาทำนะคะ ไว้โอกาสหน้าปางได้ไปสถานที่สวยๆนะคะ ปางจะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างแน่นอนนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ปางก็ขอจบลงแค่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้านะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ปางขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ